สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจจากแหล่งข้อมูลของเรา คือศฤงคมัสยา เป็นสัตว์ในตำนานจากป่าหิมพานต์ที่บางทีก็เรียกว่าปลาศักดิ์สิทธิ์นะครับ ภารกิจเราวันนี้ก็คือจะมาสำรวจกันว่า ที่มาลักษณะและก็ความสำคัญของตำนานนี้เป็นยังไงกันแน่ ซึ่งเอ่อประเด็นแรกที่น่าสนใจมากจากข้อมูลเลยก็คือ ความเชื่อมโยงกับตำนานพราหมณ์ฮินดู
ใช่ค่ะ
ในฐานะมัตสยาวตาร อวตารแรกสุดของพระวิษณุ หรือพระนารายณ์ที่เชื่อว่าลงมาช่วยโลก
ถูกต้องเลยค่ะ คือเป็นอวตารปางแรกจริง
การเลือกปลาเป็นอวตารแรกนี่ก็น่าสนใจนะครับ มันดูจะสะท้อนความสำคัญของเอ่อน้ำหรือจุดกำเนิดชีวิตในความเชื่อโบราณมากๆเลย
ๆ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีนัยยะแบบนั้นจริง
ครับ แล้วลักษณะของศฤงคมัสยาในตำนานนี้ล่ะครับ เป็นยังไงเหรอครับ มีอะไรที่แบบว่าทำให้ต่างจากปลาทั่วไปหรืออวตารอื่นบ้างครับ
ๆ ค่ะ ก็อย่างที่เกริ่นไปนะคะ ศฤงคมัสยาก็คือมัตสยาวตาร อวตารแรกของพระวิษณุที่แปลงกายมาเป็นปลา แบบว่าปลาตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ
ใหญ่ยักษ์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ จุดประสงค์หลักก็คือมาช่วยโลกในช่วงที่มีภัยพิบัติครั้งใหญ่ ส่วนลักษณะที่เด่นชัดที่สุดที่ทำให้แบบเอ่อจดจำได้ง่ายเลยนะคะ
ครับ
ก็คือการมีเขานะคะ เป็นเขาขนาดใหญ่อยู่บนหัว
เดี๋ยวเอ่อปลาปลามีเขาเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีเขา
โห อันนี้แปลกมากครับ ไม่เคยนึกภาพออกเลยปลาที่มีเขาเนี่ย
ค่ะ ไม่พบในปลาธรรมชาติแน่นอน
แล้วแล้วเขานี้มันสำคัญยังไงในตำนานเหรอครับ ไม่ใช่แค่ให้ดูแปลกๆ ใช่ไหมครับ
อ๋อ ไม่ใช่แค่เครื่องประดับแน่ ๆ ค่ะ เขานี่สำคัญมาก ๆ เลยโดยเฉพาะในมหากาพย์น้ำท่วมโลกนะคะ ตามตำนานคือท่านใช้เขาเนี่ยผูกกับเรือ
เรือเรือใครครับ
เรือของมหาฤาษีมนูค่ะ ใช้เขาลากจูงเรือลำนั้นให้ผ่านพ้นช่วงมหาอุทกภัยไปได้
โห ใช้เขาลากเรือ เรือที่มีทั้งมหาฤาษีมนูแล้วก็เอ่อเหมือนเคยได้ยินว่ามีเหล่าสัตตฤษีเมล็ดพันธุ์พืช สัตว์ต่างๆ อีกอย่างละคู่เลยใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ รวบรวมสิ่งมีชีวิตสำคัญสำคัญไว้
ฟังดูยิ่งใหญ่มากนะครับ แบบว่าเป็นความหวังเดียวเลยท่ามกลางน้ำท่วมโลก
ใช่ค่ะ เป็นการช่วยรักษาชีวิตไว้ให้โลกเริ่มต้นใหม่ได้หลังน้ำลด
อืม
ซึ่งบทบาทตรงนี้แหละค่ะ ที่ส่งผลต่อความหมายเชิงสัญลักษณ์มาถึงปัจจุบัน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ การกระทำที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น มันก็ต้องทิ้งความหมายที่ลึกซึ้งไว้แน่ ๆ งั้นก็หมายความว่าในปัจจุบันศฤงคมัสยาก็ยังถูกมองเป็นสัญลักษณ์ของแบบว่า การปกป้องคุ้มครอง การนำทาง หรือความรอดพ้นจากภัยอะไรแบบนี้สินะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ด้วยความหมายที่เป็นมงคลแบบนี้ เราก็เลยยังเห็นมีการนำรูปปั้น หรือสัญลักษณ์ของศฤงคมัสยา ไปใช้เป็นเครื่องรางของขลัง
อ๋อครับครับ
หรือบางทีก็เป็นภาพประดับตามอาคารบ้านเรือนหรือในวัดก็มีนะคะ เพื่อเสริมสิริมงคล ความเชื่อเรื่องการปกป้องคุ้มครองนี่แหละค่ะ
สรุปจากการเจาะลึกข้อมูลของเราวันนี้ ก็คือศฤงคมัสยาไม่ใช่แค่ปลาในตำนานธรรมดาธรรมดา แต่เป็นตัวแทนของพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆ ในฐานะอวตารพระวิษณุ เป็นปลาที่มีเขา ซึ่งเอ่อมีบทบาทสำคัญในการช่วยโลกจากน้ำท่วม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้อง ความหวังมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยแง่มุมที่น่าสนใจนะคะ ให้ลองไปคิดกันต่อ คือเมื่อเราพิจารณาบทบาทสำคัญในการช่วยชีวิตจากน้ำท่วมโลกครั้งใหญ่นั้นแล้วเนี่ย ลองมองลึกลงไปอีกนิดนึงว่า เรื่องเล่าโบราณที่ทรงพลังแบบเนี้ยมันอาจจะสะท้อนอะไรบางอย่าง
สะท้อนอะไรล่ะครับ
อาจจะสะท้อนถึงประสบการณ์หรือความทรงจำหรือแม้แต่ความกังวลลึกๆของคนยุคก่อนเกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มันยิ่งใหญ่น่ากลัว แต่ในขณะเดียวกันมันก็สะท้อนความหวังด้วย ความหวังที่ไม่เคยหมดไปในการเอาชีวิตรอดและก็การเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มันเป็นไปได้ไหมคะ